เอ่อจริงๆแล้วผมสนใจในเรื่องของการทำซีรีส์มานะครับแล้วก็เดือนพรางเองเนี่ยเกิดขึ้นจากนักเขียนนะครับก็คือคุณฝนได้เขียนไว้ประมาณน่าจะประมาณหนึ่งปีได้ครับเพราะว่าเรื่องแรกเนี่ยถ้าเป็นพีเรียดเองเนี่ยก็คือเรื่องของของกิจความรักนะครับและพอดีเขาไปอยู่ในส่วนของเอ่อแจ่มน่าจะเป็นแจ่มใสมั้งครับใช่ครับแล้วก็ผมก็เลยไปซื้อของลิขสิทธิ์มาแล้วก็มาจ้างนักเขียนบทนะครับแล้วก็มีทั้งหมด สิบ อี พี หรือ สิบ ตอนนะครับเรื่องนี้อย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับว่า trailer ที่ trailer ที่เราปล่อยไปเนี่ยจะเห็นความงดงามตามตามตัวละครนะครับที่ถ่ายทอดออกมาครับแล้วก็เรามีความสุขทุกครั้งที่เราได้เห็นผลงานที่ออกมาแล้วก็มีการชื่นชมด้วยครับครับ
นักแสดงที่ได้มาน้องเพนกับน้องแมทธิวยังไงฮะ
ครับ
ตรงปกไหมฮะกับในซีรีส์
มีเรามีเวลาคุยกันไม่ถึงอาทิตย์นะครับเพราะว่าหลังจากนั้นเสร็จเนี่ยก็ให้โจทย์น้องไปว่าเตรียมพร้อมสำหรับในการถ่ายทำเพราะเรามีการเตรียมพร้อมในเรื่องของบทต่างๆเนี่ยเราทำงานคู่ขนานนะครับจริงๆแล้วบทเนี่ยยังไม่เสร็จนะครับตอนที่เราได้ตัวนักแสดงมาแต่ว่าด้วยความความตั้งใจของน้องนักแสดงทั้งสองท่านเนี่ยเขาก็ทำการบ้านมาในส่วนหนึ่งนะครับและอย่างหนึ่งคือการที่เขาได้ได้แสดงนะครับในเรื่องของการเป็นนักแสดงมืออาชีพของเขาเนี่ยเขาถูกถ่ายทอดและพัฒนาตลอดนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการอ่านบทนะครับแล้วก็
นิยาย
character ต่างๆนะครับก็ขอชื่นชมตามที่หนุ่มได้บอกไปตั้งแต่บนเวทีแล้วว่าน้องทั้งสองคนนะมีการพัฒนาแล้วก็ก้าวกระโดดค่อนข้างมากนะครับ
มาทางผู้กำกับหน่อยแล้วกันครับนักแสดงทั้งสี่คนเป็นไงฮะทั้งคู่ชายชายและคู่หญิงหญิง
โอ้จริงๆมีความที่ สปิริตของทั้งสองฝั่งเลยครับทั้งคู่ฝั่งที่เป็นพระนายฝั่งพระนายเองก็คือทั้งน้องแมทธิวแล้วก็น้องคีนเองทำการบ้านกันมาอย่างอย่างเยอะมากเพราะว่าด้วย character และตัวละครเองที่ค่อนข้างจะตรงแล้วก็เราต้องพยายามถ่ายทอดอารมณ์ของนิยายที่ พอเราอ่านแล้วเราจะมีความรู้สึกกับทางนิยายแล้วผู้ผู้อ่านนิยายเองก็ต้องมีความคาดหวังกับตัวละครที่จะถ่ายทอดออกมาในตัวซีรีส์ที่มีชีวิตชีวาเพราะฉะนั้นทางน้องคินเองกับน้องแมทธิวเองทำการบ้านกันหนักมากว่าเฮ้ยพี่ background ตัวละครเบื้องลึกเบื้องหลังของตัวละครตัวนี้มันเป็นยังไงแล้วก็คิดอะไรแล้วก็เรื่องนี้ไทม์ไลน์ค่อนข้างจะซับซ้อนมาก ก็เลย นักแสดงก็เลยต้องอ่านทั้งตัวนิยายจนจบแล้วก็อ่านจากหลังมาหน้าจากหน้ามาหลังแล้วก็อ่านจบติด loop อยู่ในตัวนิยายอะครับ
อย่างอย่างตัวคุณเองก็เป็นแบบหน้าใหม่ด้วย มันต้องกดดันหรือมันต้องทำการบ้านเพิ่มเติมหนักแค่ไหนคะ
โอ้จริงๆทำการบ้านหนักมากเพราะว่าผมบินไปไปอยู่เชียงใหม่ก่อนประมาณเดือนสองเดือนเลยเพราะว่าคุยกับพี่หนุ่มว่าการที่ซึมซับวัฒนธรรมและการที่เราจะถ่ายทอดวัฒนธรรมศิลปะหรือว่าการพูดหรืออะไรที่เป็นเอกลักษณ์ของทางเชียงใหม่เราต้องเข้าไปอินกับตัวมันจริงๆแล้วเราเองไม่ได้ต้องยอมรับว่าไม่ใช่คนเชียงใหม่แต่ก็ตอนนี้ก็เป็นหนุ่มเหนือคนหนึ่งแล้วครับ แล้วก็ในทางฝั่งของพี่มิมีกับพี่
อยากไปนักแสดง
พี่เทียนพี่เทียนมี มีความที่ ผ่านงานละครมาค่อนข้างจะเยอะแล้วก็มีมีเองตอนเล่นตอนถ่ายทำคิวแรกคืนก่อนการถ่ายทำคิวแรกน้องกระดูกแตก แต่ก็ยังมีสปิริตในการถ่ายทำจนจบ ก็คือในระหว่างการถ่ายทำก็คือถอดเฝือกเข้าถอดเฝือกออกซึ่ง อันนี้ยอมรับเลยว่าสปิริตของนักแสดงเรื่องนี้แล้วก็การทำการบ้านของทุกคนมีความที่ใส่ใจแล้วก็อยากจะถ่ายทอดมันด้วยใจจริงๆ
ค่ะ
ด้วยเรื่องนี้มันเขียนมาจากนิยายเป็นนิยายนะกลัวแฟนจะแบบเปรียบเทียบไหมครับว่าเป็นนิยายแล้วก็มาทำเป็นซีรีส์
จริงๆมันก็กดดันเพราะว่าเราเองเป็นค่ายใหม่ด้วยนะครับแต่ว่าผมมองเองว่าเป็นเป็นความท้าทาย ตั้งแต่เราปล่อย pilot ออกมาเนี่ยเราเรากำลังคิดอยู่ว่าเราจะโดนกระแสดราม่าไหมอย่างเงี้ยครับในเรื่องของการที่เราจะเอานิยายที่มีผู้ติดตามโดยเฉพาะคุณฝนเองเนี่ยมีฐานแฟนคลับค่อนข้างเยอะแล้วนิยายที่เขาเอาไปไปทำซีรีส์เนี่ยก่อนหน้าเราอ่ะอาจจะถูกการเปรียบเทียบสำหรับละครที่ on air ทางช่องวันแล้วก็คือเรื่องของหอมกลิ่นความรักและนิยายเรื่องนี้เองเนี่ยก็ต่อเนื่องจากละครซีรีส์ที่คุณฝนได้เขียนขึ้นมาก็คือนิยายฉะนั้นในส่วนของการที่เราเอานิยายที่เป็นตัวหนังสือ แล้วถ่ายทอดออกมาเป็นตัวนักแสดงเนี่ย ชื่นชมในส่วนของคนที่เขียนบทด้วยนะครับแล้วก็น้องอินด้วยนะครับว่าการถ่ายทอดความรู้สึกของตัวละครโดยผ่านตัวหนังสือเนี่ยมันเป็นเรื่องยากแต่เราจะทำยังไงให้คนที่ติดตามนิยายและอินกับละครหรือซีรีส์ที่เราทำเนี่ยทั้งสองเนี่ยมา merge เข้าหากันฉะนั้นเนี่ยมันมีคนที่ชื่นชอบนะครับเรารู้สึกว่าคำแนะนำต่างๆนะครับมันเป็นสิ่งที่ดีที่เราจะพัฒนาต่อไปครับแต่เรื่องนี้เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราได้รับความชมนะครับแล้วก็ชื่นชอบในส่วนของซีรีส์เรื่องนี้ครับ
มีมีมีบทมีช่วงไหนหรือตอนไหนที่ต้องปรับเปลี่ยนจากบทหนังนิยายมาเป็นบทภาพยนตร์อะไรอย่างเงี้ยมีเปลี่ยนไหม
ครับ เราคุยกับน้องแมทธิวไอ้น้องน้องน้องอินแล้วก็คุยกับเจ้าของเจ้าของเขียนนิยายนะครับว่าการที่เราจะนำจริงๆนิยายเล่มนี้มันไม่หนามากปกติแล้วการทำซีรีส์สิบตอนมันต้องอย่างน้อยต้องสองเล่มนะครับแต่เนี่ยคือเล่มเดียวแล้วคิดว่าคุณฝนเองเนี่ยก็ไม่ได้คาดหวังว่าจะเป็นซีรีส์ยาวขนาดนั้นทีนี้เราจะต้องทำยังไงทำให้นิยายเนี่ยไม่เสียอรรถรสของนิยายในเล่มนั้นเราจะถ่ายทอดยังไงเนี่ยแล้วเติมความสนุกสนานเติมความเป็นโรแมนติกเติมความเป็นดราม่าแล้วก็แฟนตาซีเข้าไปสิ่งสำคัญก็คือเรามี location อยู่สามสิบกว่า location ที่ถ่ายทอดนิยายเรื่องนี้ซึ่งทุก location เนี่ยอยู่ในที่ละอยู่ในนิยายเนี่ยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
แล้วเราก็เติมแต่งเข้าไปอีกนิดหน่อยครับ
ค่ะ ฝั่งมาดามหยกบ้างนะคะ
ครับ
ผลักดันให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์มากน้อยขนาดไหนคะเพราะว่าวัฒนธรรมเชียงใหม่แบบเต็มมากๆ แล้วก็สถานที่คือเยอะมาก
ก็จริงๆแล้วอะค่ะ ก็จากการที่เราอะดูแลเรื่องวัฒนธรรมแล้วก็พวกศิลปะแล้วก็อัตลักษณ์ของล้านนามาโดยตลอดจริงๆก็ยี่สิบกว่าปีแล้วนะคะแล้วก็รู้จักพี่หนุ่มมานานแล้วทำงานด้วยกันมาตลอดหยกเองพอพี่หนุ่มมันบอกว่าจะทำละครดีไหมนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วหยกก็บอกว่าถ้าเป็นละครอะเราเห็นแต่ย้อนยุคแบบภาคกลางมั่งอะไรต่างๆอยุธยาสุโขทัยก็เลยคิดว่าเอ๊ะก็เชียงใหม่เราก็เก่าเหมือนกันนะก็เจ็ดร้อยกว่าปีอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เลยคิดว่าเราน่าจะมาทำอะไรที่เป็นสนับสนุนการท่องเที่ยวแล้วก็เหมือนเล่าเรื่องราวของศิลปะวัฒนธรรมแล้วก็อัตลักษณ์ของเมืองเชียงใหม่หรือภาคเหนือค่ะให้ผ่านจากตัวละครแล้วก็ฉากต่างๆอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็จะเป็นการเหมือนว่าซอฟต์พาวเวอร์ก็จะเป็นเรื่องของเสื้อผ้าอาหาร แล้วก็ค่ะวัฒนธรรมแล้วก็ความเป็นอยู่ แล้วก็เหมือนการรำอะไรต่างๆด้วยอะไรเงี้ย
แหล่งท่องเที่ยวอย่างหนึ่ง
ใช่แหล่งท่องเที่ยวแล้วก็ภาษาอะไรโอ้เยอะมากเป็นเป็นอัตลักษณ์แล้วก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์จริง ๆ ค่ะ เรื่องนี้สามารถเอ่อสื่อถึงซอฟต์พาวเวอร์ให้กับประเทศไทย แล้วก็ทางภาคเหนือได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
ใน part ของนักแสดงบ้างครับพวกเราก่อนครับเป็นยังไงบ้างครับ เรื่องนี้
อ่ะขยับขยับเข้าไปนิดนึงแมทธิวกินเข้าไปนิดหน่อย
พูดถึงในบทบาทของเราและการทำการบ้านของเราเป็นยังไง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปขยี้ตอนพูด ความรู้สึกของเราหลังจากที่สำหรับซีรีส์เรื่องมันเริ่มซีรีส์เรื่องนี้
ที่บอกเลยนะ
ครับผมก็ตอนได้รับบทอะมัน ไปอ่านนิยายมาแล้วรู้สึกว่าค่อนข้างยากจริงๆ แม้ตัวละครมันอาจจะตรงกับตัวผมจริงๆแต่ว่า ความที่มันเป็นยุคสมัยสงครามโลกครั้งที่หนึ่งผมก็ต้องปรับการพูดผมก็ต้องปรับหลาย ๆ อย่างเลยทำการบ้านหนักจริง ๆ ที่จะเข้าบทหรือว่าทำยังไงให้ตัวเองเป็นคุณมาที่ดีที่สุดครับ ก็ผมก็คิดว่าพี่อินก็อาจจะเหนื่อย บางครั้งก็อาจจะเหนื่อยนิดหน่อยแต่ สุดท้ายผมก็ว่ามันโอเค
ในเรื่องของภาษาเป็นอุปสรรคสำหรับเราไหมครับในการทำงาน
ภาษาใช่ไหมครับ เออสำหรับผมไม่นะครับสำหรับผม แล้วก็อาจจะยากนิดนึงครับเรื่องเรื่องด้วยแบบว่าเออคินแบบไม่ได้ไปเหนือบ่อยครับคินแบบน่าจะเป็นครั้งที่สองหรือครั้งที่สามครับที่ได้มีโอกาสไปภาคเหนือครับแล้วก็อาจจะไม่คุ้นกับ คำเหนือบางคำครับตอนนี้ได้คำเดียวสมาร์ทเจ้า
อ่ะมาผู้หญิงผู้หญิง
สาวๆบ้างนะคะ
สาวๆบ้างครับ การร่วมงานกันครั้งนี้เป็นไงบ้างครับสำหรับเรา
ก็ครั้งแรกค่ะที่ได้ร่วมงานด้วยกัน
เออพี่เทียนเป็นนางสาวเชียงใหม่แล้วหนูเป็น เคยเคยเคยประกวดค่ะแต่ว่าไม่ได้มงใหญ่แต่ว่าเห็นรุ่นพี่ตลอดค่ะรู้สึกดีใจแล้วก็โหตอนที่พี่เทียนแสดงคือ เก่งมากๆชื่นชมมากค่ะ
มีเขินกันบ้างไหมครับการเป็นเสียงแบบว่า
หนูเขิน หนูเขินค่ะแบบยอมรับเลยว่าเป็นครั้งแรกแล้วก็
ติดตาม
เป็นแบบ ด้วยแล้วก็
ต้องมีใคร train ใครไหมครับ ใคร train ใคร
ส่วนใหญ่เทนก็จะเรื่องภาษาค่ะแบบคือมีมีเขาก็เหมือนที่น้องบอกว่าน้องไปอยู่แบบพม่ามาแบบนานแล้วก็แบบคำเมืองก็จะเพี้ยนเพี้ยนๆหน่อยในฐานะที่เราแบบเป็นสาวเหนือแล้วพูดเมืองคล่องมากก็จะช่วยแบบ train น้องแบบว่าบางคำที่มันยากเราก็จะปรับให้มันแบบให้มันง่ายขึ้นแต่ยังเป็นภาษาเหนือ
เจ้า
เราได้มีแบบไปเรียนการแสดงหรือเปล่า
อุ้ยหนูไม่ได้เรียนเลยค่ะ เพราะว่าตอนที่ถ่ายซีรีส์เนี้ยหนูกำลังเพิ่งถ่ายจากลงอ่ะอะไร
ถ่ายที่พม่า
ภาพยนตร์ภาพยนตร์ใหญ่ที่พม่ามา เสร็จปุ๊บหนูรีบรีบบินมาถ่ายที่นี่เลย
มันเป็นอุปสรรคยิ่งใหญ่สำหรับตัวมีมีแม้กับเรื่องของภาษาอะไรเราไม่ค่อยถนัด
ใช่ค่ะบางคำอย่างเช่นคำว่าสุมาเตอร์อะไรเงี้ยค่ะบางทีเราก็อาจจะแบบไม่ชินเวลาพี่ขอบคุณสุมาเตอร์อะไรเราก็จะรู้สึกว่าทำไมคำว่าขอโทษมันยาวจังอะไรเงี้ยเราก็ขัดขัด
แต่ก่อนหน้านี้เราก็อยู่เชียงใหม่มา
แม่นเจ้าแต่ว่าหนูก็ไม่ค่อยอู้กำเมืองตาใดนะ พี่หนุ่มนี่ค่ะโทรมาหาหนูทุกวันเลยมิมี่น้องต้องอู้กำเมืองทุกวันเลยนะ ก็เลยต้องอู้กำเมืองเจ้า
พี่พี่หนุ่มครับไปอีกทีฝากหน่อยซีรีส์เรื่องนี้
ครับ
ช่องทางแล้วก็ความน่าติดตามได้เลยนะคะ
จริงๆถ้าถ้าทุกท่านเห็นเนี่ยจะเป็นนักแสดงหน้าใหม่หมดเลยนะครับแล้วก็จะเป็นลูกสาวอย่างอย่างน้องเทียนเนี่ยก็เป็นลูกสาวตั้งแต่ต้นเลยปีห้าเก้าก็ลองน้ำตาลนะครับน้องมีมีก็ทุกท่านก็คงได้ติดตามเวทีประกวดเพราะว่าเพจนางงามแล้วก็เพจ วาย ตอนนี้ วาย ก็มาเยอะนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งเราอยากจะฝากผลงานเรื่องนี้ไว้เพราะว่าหนึ่งเนี่ยผมเองเป็นบริษัทใหม่ที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของวงการบันเทิงแต่ก็อยู่เบื้องหลังมาค่อนข้างนานนะครับอยากฝากติดตามนะครับถึงแม้ว่าการการ on air ในครั้งนี้จะเป็นช่องวันสามสิบเอ็ดแต่สื่อทุกสื่อสามารถจะร่วมใจกัน พี อาร์ ในครั้งนี้ได้แล้วเราจะมี meeting นะครับสำหรับน้องๆพี่ๆสื่ออีกครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวกำหนดการเดี๋ยวผมแจ้งให้ทราบอีกทีนึงนะครับทีนี้เราจะมี time frame trip นะครับหลังจากนี้ไปละครเราจะ on air ในช่วงของเดือนกันยาจบ final คือเดือนพฤศจิกาในวันที่เจ็ดพฤศจิกาเรามีงานยี่เป็งวันที่สิบสองถึงสิบสี่ถ้าจำไม่ผิดนะครับจะเป็น festival ขนาดใหญ่ก็คืองานเทศกาลลอยกระทงซึ่งเป็นหนึ่งใน scene สำคัญนะครับเดี๋ยวเราจะมีการจัด meeting แล้วก็รวมไปถึงแฟนคลับแล้วก็มี frame trip สำหรับพี่ๆสื่อมวลชนด้วยนะครับเพื่อไปตามละครนะครับตามเขาจะตามรอยซีรีส์ในเรื่องนี้ด้วยนะครับฝากติดตามนะครับเริ่ม on air เวลาสี่ทุ่มสิบห้านาทีตอนนี้ช่องวันขยับมาแล้วนะครับจากเดิมสี่สิบห้าตอนนี้เป็นสี่ทุ่มสิบห้านะครับขอบคุณช่องวันมากนะครับและขอบคุณสื่อทุกท่านเลยนะครับที่มาให้กำลังใจสำหรับ น้องๆนักแสดงแล้วก็ให้โอกาสบริษัท เอ็ม จี วาย นะครับได้เข้ามาอยู่นะครับเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมเกี่ยวกับเรื่องของบันเทิงและเชียงใหม่เนี่ยก็จะยินดีต้อนรับสำหรับพี่ๆน้องๆสื่อทุกท่านนะครับขอบคุณมากครับครับครับ
เอาอินเสิร์ตถ่ายรูป
อินเสิร์ตสวยงามนิดนึงนะคะ